สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะทางช่องจะมาอัปเดตการปลูกเฟิร์นกระแตใหญ่กระแตไต่ไม้นะคะ ที่เคยปลูกไว้เมื่อสี่เดือนที่แล้วค่ะ แต่ขอพามาชมกาฝากก่อนนะคะ อันนี้คือเดฟนะคะ เดฟจะเอามาเกาะที่ต้นไม้เนี่ยรากติดแล้วนะคะ นี่ออกยอดด้วยนะคะ อันนี้อันนี้เป็นต้นที่เป็นลูกๆอะค่ะ แต่ไม่ทราบว่าเรียกชื่อว่าอะไร เดี๋ยวค่อยไป สรรหาค้นหาดูนะคะว่าชื่ออะไร อันนี้เป็น กล้วยไม้นะคะ ไปในป่าร่วงลงมาเราก็เอามาเกาะใส่ต้นไม้เนี่ยรากขึ้นแล้วนะคะ ติดแล้วแล้วก็มียอดขึ้นแล้วด้วยค่ะ มีรากโผล่นะคะ อันนี้คือกาฝากนะคะ มาติดไว้ที่ต้นไม้ก็ดูดีเป็นธรรมชาติสวยงาม และอันนี้คือเฟิร์นกระแตไต่ไม้ที่เราปลูกใส่กระถางไว้นะคะ ออกยอดหลายยอดแล้วนะคะ อันนี้เป็นเฟิร์นกระแตใหญ่นะคะ เกาะอยู่บนต้นฉำฉา
ตัวใกล้ๆใช่ไหม ทุกคนเราจะมาเอา ต้นเฟิร์นกระแตใหญ่
ดูดิ ดูต้นมันดิ โอ้ เต็มไปหมดเลย พอฝนตกนะคะ ต้นกระแตใหญ่ก็ร่วงลงมาค่ะ มีคนมาเก็บก่อนหน้าเราแล้ว
อันนี้ก็เอาไปปลูกได้ อันนี้นะ น่าจะได้นะ นี่นี่อันนี้ก็จะเอาค่ะ นี่นะคะโอ้ย หักหมดละเอาถุงดำมาใส่ นี่ไง อันนี้ขึ้น นี่จะขึ้นนะคะ เหมือนกระแตอ๋ออันนี้กำลังขึ้นยอดอ่ะ หักหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็จะเอา อันนี้ก็ใส่ถุงดำไปได้ อันนี้เอาทิ้งค่ะ ทิ้ง ทิ้งได้ไหมหรือว่ามันจะเกิดอยู่ เอาไงดี ไม่แน่ใจเอาไปก่อน ติดอยู่ด้วยกันนี่แหละ
คุณหมอกได้ไหมคะ
โอเค อันนี้ก็สวย เออ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้
แล้วเป็นการที่ทำไป
ค่ะ
เอานี่มาแคะเอาไว้ก่อนมีไม้มาแคะ
อืม
มันข้ามไปได้เลย
ค่ะ
ที่เราคุยคนมาเอาไปอยู่วันนี้
เนาะ
ตอนที่เราท้วงหนึ่งไล่ๆอยู่เหมือนกัน
เออ ใช่ แม่นหลายหลาย อันนี้ อันนี้ก็เอาได้อยู่ไหม อันนี้ก็เอา อันนี้ก็เอา มันว่ามันขึ้น ติดเนาะ เออ อันนี้มันติดหมดแหละ แต่ทีนี้
มันบ่มีง่ามันยังบกขึ้นเลย
เราก็ อืมฮะ
มันต้องมีง่าอย่างที่คนไม่พอเลย ที่คนจะไม่ขึ้น
เฮ้ยคุณหมอกมันจะขึ้นอันนี้เห็นป่ะ อันนี้มันจะขึ้นนี่ คุณหมอกคุณหมอกสังเกตดูตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนะ นี่นี่คุณหมอกดูสิ คุณหมอกดูนี่ เห็นใบมันไหม น้อยๆน่ะ
เป็นห่อนมันเนาะ
ค่ะ ใหญ่ไปไม่ไหว ใส่ถุง มันจับสัตว์เลย คุณหมอกช่วยหนูหน่อย จับสัตว์ใส่ถุง จับกระแตใส่ถุงค่ะ โอเค เอาใส่อีกเนาะคุณมักเอานี่ใส่เนาะ ใส่ได้ไหม นี่ไม่รู้อะไรแต่ว่าโอเคสวย ค่ะ นี่แบบนี้ โอเค แล้วก็ เนี่ยอันนี้มันขึ้นเห็นปะมันมีอันนี้แล้วขึ้นเลย เอานี้ใส่ค่ะอันนี้ก็เอาค่ะเอาเลย นี่ก็เอา นี่นี่อันเนี้ย ค่ะ ได้ค่ะคุณหมอกอันนี้ก็ได้ค่ะ คุณหมอกใส่ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะโอ้โหมันจะมีแต่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวต้องใส่ ค่ะต้องใส่อันนี้ โอเค มาใส่อันนี้เลยค่ะใส่เบาะเลย หนูน่ะว่าจะมาตั้งหลายวันแล้ว
เดี๋ยวก็จะมาเลือกจะว่ามดเลย
เนาะนี่
เอามันยาว
ค่ะ
เรือเลือก
พอกลับบ้านเย็นวันศุกร์เราก็เอากระแตใหญ่ออกจากถุงดำ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งสัปดาห์เลยไม่มีเวลาไปปลูกพอมาวันนี้นะคะอีกหนึ่งสัปดาห์ถัดมาเราก็ มาเลือกไปปลูกที่ต้นไม้จะเอาไปมัดไว้ที่ต้นไม้ที่ในสวนนะคะ บางต้นก็ ออกยอดสีเขียว แล้วนะคะเป็นขนๆด้วย
ไว้ไหนอะ ไม่มีที่เก็บแล้วอะ ไม่ได้ ต้องยกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรเอาไงดี ดูจะยกไหวปะ ยกไหวไหมฉัน ไหวอยู่นะ จะใส่ไปไม่หมด
ตอนจะมัดต้นกระแตใหญ่นะคะ หนักมากเลยทุกคน โห มัดแทบจะไม่ได้ อันนี้ก็คือต้น ต้นเป็นกาฝากนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูว่าต้นกระแตใหญ่กระแตไต่ไม้ที่ปลูกอยู่บนต้นไม้ต้นนี้นะคะ จะเจริญเติบโตได้แค่ไหนค่ะ สำหรับต้นเล็กๆน้อยๆก็เอาไปไว้ในโพรงต้นไม้เพื่อให้ความชุ่มชื้นก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปหาที่ปลูก
ไม่รู้จะคือฟื้นหรือเปล่า ตรงนี้มันจะมีน้ำมีอะไรหรือเปล่า มัดก็ไม่ดี ไม่เป็นไร เราค่อยว่ากัน เราจะเอากลับบ้าน <laughs> ขอบคุณค่ะ
ทีนี้เราก็มาที่ต้นฉำฉาต้นเดิมนะคะ อันนี้เป็นตอไม้ใหญ่ๆ ซึ่งตอนนั้นน่ะ มันยกขึ้นไม่ได้ แล้วใบมันก็ยังไม่ออก ผ่านมาอีกทีนึง โอ้โห สวยมากๆเลย ก็เลยรบกวนให้ผู้ชายยกขึ้นรถให้ค่ะ ให้คุณครูหมียกขึ้นรถให้ แล้วก็เอาไปปลูกที่บ้าน พอไปถึงบ้านมันก็ยกไม่ไหวอีกค่ะ ก็เลยต้องให้ อ่า Green Earth บอกให้ Green Earth ยกไปที่สวนเอิร์ธบอกว่ายกไม่ไหว เอาไว้ที่หน้าบ้านก่อนแล้วกัน ก็เลยต้องเอามาไว้ที่หน้าบ้านแบบนี้ค่ะ